ไปกันในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างกันบ้างค่ะ ส่วนราชการในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างจัดพิธีทำบุญตักบาตรและวางพานพุ่มดอกไม้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา นายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา จิตอาสาพระราชทาน แม่บ้านมหาดไทย และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม 2566 โดยมีพระเทพวชิระนายก เจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดเวฬุวันเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นได้นำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน 89 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดี
หลังจากเสร็จพิธีทำบุญตักบาตร นายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้นำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนที่วัดตานีนรสโมสร พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นำข้าราชการทหารตำรวจ นักเรียนนักศึกษาและประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 และแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลา นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน 89 รูป ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 และเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลังจากนั้นนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2566 เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมชมนิทรรศการพระอัจฉริยภาพด้านทรัพยากรดิน และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาที่ดิน โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมพิธี ณ หอประชุมจังหวัดสงขลา
ส่วนที่บริเวณศาลาจตุรมุขพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 วันที่ 5 ธันวาคม 2566 โดยมีส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนเข้าร่วม จากนั้นได้นำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 89 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อจากนั้นได้เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2566 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูล นายศักรา กบิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรจำนวน 89 รูป ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 โดยมีส่วนราชการ คณะตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ส่วนที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล นายศักระกบิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 พร้อมกล่าวถวายราชสดุดี และแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธี
กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลตรี ขออภัยค่ะโดยพลตรีจตุรพัฒน์วงศรีเผือก ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 10 รูป และพิธีสวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 จากนั้นได้นำกำลังพลร่วมวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมกล่าวน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ณ อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา